มันจะเป็นยังไงถ้าการจัดส่งสินค้าในอนาคต มันจะไปอยู่บนท้องฟ้า และนี่คือ zipline โดรน มันคือโดรนส่งสินค้า ห้อยสลิงลงมาหน้าตาเหมือนแคปซูลอวกาศ ส่วนตัวโดรนข้างบนเหมือนเครื่องบิน เพื่อนๆว่าถ้ามาใช้ที่ประเทศไทย มันจะถูกสายไฟเกี่ยวก่อนไหมเนี่ย แต่ก็นับว่าเป็นการยกระดับมาตรฐานอุตสาหกรรมได้เลยนะ zipline ก็ยังมีภารกิจในการสร้างระบบโลจิสติกส์โดยใช้โดรนขนส่งแบบอัตโนมัติ เป็นเจ้าแรกของโลก ตอนนี้เปิดดำเนินการอยู่ 7 ประเทศ ใช้ในการขนส่งผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์ในปี 2559 และตั้งแต่นั้นมาได้ขยายไปยังการขนส่งอาหาร สินค้าปลีก ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร และผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสัตว์ เพียงแค่คุณกดเข้าแอปพลิเคชัน กดคำสั่งเหมือนเราใช้แอป Delivery สั่งอาหารเลย พัสดุก็บินมาถึงหน้าบ้านคุณ และการขนส่งทางอากาศเนี้ยไวขึ้นกว่าการขนส่งทั่วไปถึง 7 เท่า แถมยังใช้ต้นทุนในการขนส่งต่ำกว่า และยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะ ก็ยังว่าแหละครับมัน